ได้กี่คำแล้วคะ ได้สองแล้วให้เพิ่มค่ะให้เพิ่ม คำไหนไม่ได้อนุญาตให้ถามกันได้ค่ะ พีทเล่นกีฬา สามัคคีอย่างสามัคคีสิลูกอย่างสามัคคีสิคะมันถึงจะได้ใจความใช่ไหม แม่มีจมูกที่รับกลิ่นได้ดีเอ๊ะแม่เป็นแมวแน่ๆเลยเนี่ย พ่อของผมเลี้ยงสุนัขสองตัว ลุงไปสมัครอะไรคะ
สมัครงาน
สมัครงาน กิ้งกา อ่านให้ฟังหน่อย
กิ้งก่าสอนการบ้านน้องการบ้านการนับตัวเลข
1 ถึง 100โอ้เก่งมากกิ้งก่าสอนการบ้านก็ได้ด้วยไหนกลุ่มนี้ค่ะ น้องเจอเมฆ พกท้องฟ้า หนูจะแต่งว่าอะไรบนไหม บนเขียนยังไงบอนอบนหรือบอโอนอบนค่ะ บอนอบนเขียนได้ไหมบนเอาแก้ให้เพื่อนหน่อยใครเป็นคนแต่งคะ โซเชียลเขียนใหม่บนบอแม่ไม้นอหนู น้องเจอเมฆบนท้องฟ้า ในกลุ่มนี้ไหนโชว์ให้ดูหน่อยไหนใครแต่งประโยคที่หนึ่งอ่านให้ครูฟังหน่อยค่ะ
เขาครับ
เก๋าอ่านให้ฟังหน่อยลูกอ่านดังๆ พ่อ
พ่อมีจะเขียนคำว่ากักเครื่องที่บ้าน
จมูกโด่งๆที่บ้าน ยังงงๆอยู่ ใครแต่งคำว่าสุนัข อ่านว่าอะไรลูก
ป้าเลี้ยงสุนัขอยู่ที่บ้าน
โอ้เก่งมากใครแต่งคำว่า ตัวเลขค่ะ
น้องอ่านคำว่าตัวเลข
โอเคกลุ่มนี้เสร็จแล้วให้มาเอาเพิ่มมาอีกคนละหนึ่งคำ
ครับเสร็จแล้วครับ
ไหนอ่านให้ฟังในบริจาค หนูใครเขียนคำว่าบริจาคคะลูก บริจาคใครแต่งคะเอาซับอ่านให้ฟังหน่อย
หนูบริจาค
บริจาคข้าวให้ใครคะ เขียนสิคะบริจาคข้าวให้
ข้อหนึ่งผมขอย้อนให้พ่อ
ครับผม
มันสามารถเขียนด้านหลังได้ต่อ
ข้างหลังเขียนได้ค่ะกลุ่มนี้ครบยังไหนอ่านให้ฟังหน่อย
กำลังเขียนใหม่
เขียนใหม่เหรอ
มัน
ควายใช้จมูกดมกลิ่นเมฆ ยายอะไรนี่ยาดูก้อน อันนี้ยายตัวนี้
ยาย
ไหนอ่านให้ฟังหน่อยกลุ่มนี้ อ่านดังๆ
ครูคะหน้าจอมันหาย
อะไรนะ
ปู่ซื้อสุนัขมาให้น้องเลี้ยง
ไหนขีดเส้นใต้คำไหนคะ คำว่าสุนัขค่ะเอาตัวที่สองเอาตัวเลขอ่านให้ฟังหน่อยยิงไป